สวัสดีทุกคนที่อยู่ locknas นั้นในกับอ่าป๊อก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 เอ้ยเดี๋ยวนะ โยโย่สวัสดีคมานะครับ โอเค อยู่กับ Roblox Loomian Legacy ห่างหายกันไปนาน กับการอัดคลิป แล้วก็กับอัปเดตนี้ที่มันมาตั้งนานแล้วผมจะไปเล่นสักทีด้วยนะครับ เราประสบปัญหาอัดแล้วก็ live stream ไม่ได้ เราก็เลยต้องมาอัดคลิปไปยังไปมาเลยจ้า อ่าดีไปละ yeah let's go เฮ้ย ดำน้ำ ดูปะการัง ปิดได้ไหมเนี่ยก็ได้ เอ้ย เมื่อกี้ไม่ได้อ่านของเจคเลย เมื่อนานมาแล้วมีโปรเจกต์ในการสร้างเมืองยิ่งใหญ่ที่อยู่ในท้องฟ้า อยู่บนเหนือทะเล ชื่อว่า Atlantean City อ้าวนั่นมันเมืองใน ไอ้นี่ดิ บ็อกบิ๊กบอลบิ๊กบอลบิ๊กบอลลืมชื่อแล้วล่ะ โปรเจกต์ได้สำเร็จ แล้วก็ไปอยู่ข้างบนนั้นนานหลายปี วิศวกร แล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยอยู่ข้างบนนั้นมันนานมาก แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีวันหนึ่งเมืองก็ได้ตกหลกลงไป จากท้องฟ้าอ้าวคนตายหมดเลยดิ คนที่รอดมีคนเดียวเท่านั้นก็คือแดนนี่สตัตเติลเป็นหัวหน้าฝ่ายออกแบบ คนบอกว่าเขาอยู่ข้างหลังเป็นกัปตันที่ลงมาก่อนด้วยเรือ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่มีใครไปช่วยเหลือกันเลยเหรอ แต่แทนที่จะแทนที่ยอมแพ้กับแอดแอดแอตเตียนลอยวัตโตก็ได้สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา สร้างเมืองใหม่จากสิ่งที่เราจมลงไป อยู่ใต้ทะเล นั่นคือ Atlantean City แล้วก็สร้างสำเร็จ แล้วก็มีคนตายกันเต็มเลยนั่นน่ะเออผีวิญญาณ อาฆาตปรากฏว่าผีเยอะแน่นอน เฮ้ยลูเมียนผี คิดว่าการเรียนประวัติศาสตร์น่าเบื่อแต่นี่ก็สนุกดีนะ อันนี้วีขึ้นมาแอนแอนเวคืออะไรวะ ก็มาตั้งทำเพคิดแผนกันดีกว่าว่าจะทำอะไรดีตอนที่ Atlantean City โทรหาพ่อเลยสิ locknas บุอ้าวเฮ้ยบางทีเขาจะเจออะไรก็ได้นะ ช่วยเหลือการค้นในการ search ของเราไง ถ้ามีชิ้นส่วนของแท็บเล็ตอยู่ข้างล่างนี้แล้วก็ บางที อาจจะเจอมันก่อนที่อะไรแย่ๆจะเกิดขึ้นก็ได้ ใช่สิ่งที่เราเห็นแล้วเราได้ยินมาเนี่ย เราไม่สามารถนั่งเฉยๆแล้วก็ยอรอให้คนอื่นมาแก้ปัญหาได้หรอกนะ แล้วทำสิ่งที่เราทำได้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นทำให้ฉันคิดเลยนะว่าทำให้ฉันกังวลเลยนะเออเมื่อกี้ไม่ต้องกังวลไปหรอกมาเบลพวกเราอยู่ด้วยกันใช่ไหมล่ะโอ้พวกพวกใช่ละลูซี่ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวถ้าเราอยู่ทำงานด้วยกัน เรามาเก็บรวบรวมชิ้นส่วนที่เหลือกันเถอะ ใช่ละเจ๊กดีขึ้นแล้วล่ะ จะพยายามทำให้ดีที่สุด เอ้ยถึงแล้วอ่ะ พร้อมหรือยัง ไปกันเลยทำไมเรากลายเป็นตัวประกอบ เจคมันเป็นพระเอกไปแล้วอะ บทพูดไม่มีสักอย่างคนมันไม่มองเราด้วยซ้ำกล้องไม่ได้ฉายให้เราเลยโอ้สนุกมากเลยอ่ะ นั่งได้ทั้งวันเลยเนี่ยไม่เมาเรือล่ะเราจะได้เจอลูเมนบ้างไหมที่นี่เนี่ย นี่คือ Atlantean City ใช่ไหมล่ะใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ้าวมีเรื่องอะไรล่ะ เฮ้ย โอ้ น่ากลัวน่ะวาฬยักษ์ เบลูก้า โอ้แล้วตัวยังใหญ่โอ้โห เฮ้ย น่ากลัวนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนว่าเมืองกำลังจะถูกโจมตีเลย เสียงนั้นมาจาก Modecca Modecca เป็นลูเมียนยักษ์ ที่อาศัยอยู่ในไอ้ข้างนอก เมืองนี้ มันโผล่มาเมื่อหลายปีก่อนแล้วมันก็เข้ามาใกล้ Atlantean City ตลอดเรื่อยมามาเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมมันมาอยู่ที่นี่แล้วมันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา แต่มันก็ไม่เคยโจมตีเมืองอะนะ เหมือนกับ บางคนก็ กลัวมันตอนที่มันโผล่มาครั้งแรก แต่ว่าในแง่ดีมันก็เหมือนพยายามจะปกป้องเมืองอะนะ มันก็ดูเป็นคนดีอะนะ แต่ว่า จนถึงสัปดาห์ไม่กี่สัปดาห์ก่อนอ่าผีหลอก มันเริ่มขยับแปลกๆเริ่มมาว่ายวนแถวๆเมือง ใกล้ขึ้นเรื่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ส่งเสียงดัง ที่คุณได้ยิน ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น บางคนบอกว่ามันมันก็แค่กำลังคุยกับพวกเราอะล่ะแบบกำลัง เออ แต่บางคนคิดว่ามันกำลังเตือนเรา ว่ามีอันตราย แต่อย่างวนไปเลยหนู คุณ save ไปแล้วใน Atlantean City ขอให้โชคดี มีแบบตรงนั้นนะ ขอบคุณนะครับ ได้เลยหนู ไปกันเถอะ ดูที่ map ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นไปไปที่ไหนดี เดี๋ยวนะไอ <laughs> มันมาบอกอะไรอย่างงี้ไม่โคตรน่ากลัวเลยเฮ้ย โนเราอยู่ที่ Transit Hub เรือดำน้ำนะมามามาโหยนี่ทั้งหมด แล้วก็มีโดมอยู่ตรงกลางเมืองนั่นเหรอนั่นคือสิ่งที่ที่เราอยู่ตอนนี้ อ๋อใช่อะเมืองเมืองถูกแยกแบ่งเป็นสองส่วน ใช่แล้ว ส่วนหนึ่งคือส่วนอยู่อาศัยเป็นส่วนที่คนในเมืองแอตแลนติเอนอยู่ อีกส่วนหนึ่งคือส่วนส่วนแบบแอด entertainment ส่วนแบบย่านเริงรมย์ อ่าก็ ส่วนแบบสนุกสนาน เอ่อย่านเริงรมย์ มี ร้านค้าและสถานที่ต่างๆมากมาย Battle Theater ก็อยู่ที่นั่นด้วยใช่ไหมล่ะ ใช่ล่ะเราต้องไปที่นั่น นะนะบางทีโอ้แล้วก็มีบุไอ พิพิธภัณฑ์ด้วยนะเนี่ย เมืองโคตรใหญ่เลย ต้องมีที่ให้ไปสำรวจเยอะแยะได้เลย locknas ถึงเวลาแล้วที่ต้องโทรหาพ่อ แล้วจะไปเริ่มที่ไหนดีอ่ะปาโท มีหน้าที่โทรหาพ่อครับ เอาเอาให้เจคไปไหมเรากลับบ้านไปนอนไหม <laughs> สวัสดีแชมป์ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่นั่นโอ้แล้วใครอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยผมลูคัสครับ ฉันลูซี่ ฉันมาเบล ผมเจค เราได้ยินเกี่ยวกับการตามหาเศษหิน เศษหินที่ติด เออเศษหินที่แบบติดติดพิษติดเชื้อ แล้วก็ได้ทีมกับ locknas บุเพื่อที่จะเอามันกลับมา โอ้นี่คือเพื่อนที่เธอบอกกันเหรอเนี่ยใช่ละ ดีนะที่ locknas บุมีเพื่อนแล้ว ในภารกิจที่ยากอย่างนี้ ถ้าเกิดภรรยาของฉันและฉันเนี่ยไม่ยุ่งในการตามหา ปริศนาที่ซ่อนอยู่แล้วก็ เราก็จะไปช่วยแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้นะ ก็ทำได้แค่อยู่ในแลบนี่แหละ นั่นแหละทำให้เราโทรหา เห็นว่าคุณสามารถตามหาได้มันอยู่ที่ไหน ช่วยหาได้ไหมว่าอยู่ที่ไหนนะเอออยู่ที่แถวนี้เปล่าแอตแลนติอันซิตี้ โอ้มาอยู่ที่แอตแลนติอันเลยใช่ไหมเนี่ย ได้ยินเพลงที่อยู่ใน background อ่ะเอาเหรอ จะต้องอยู่ใน Transport Hub แน่เลยฉันได้รับสัญญาณจาก ทะเลที่อยู่ข้างนอกแอตแลนติซิตี้ แต่ก็ เสียมันไปเมื่อหลายวันก่อน ใต้น้ำที่ไกลไป ฉันก็เลยหามันยากแล้วพวกเธอได้ยินเกี่ยวกับแอตแลนติเอนพิพิธภัณฑ์แอตแลนติเอนไหมล่ะ มีเพื่อนฉันอยู่ที่นั่นน่ะ เราไปคุยกับเขาสิที่จะ บอกเขาว่าให้ตามหาแผ่นแล้วถ้าเกิดให้เวลานิดหน่อยจะคุยกับเขา แล้วก็ทำให้มันเริ่มขึ้นได้ โอเคครับ ได้เลย ก็ขอให้สำรวจเมืองดีๆนะแล้วก็ไปที่พิพิธภัณฑ์ ฉันจะเตรียมตัวให้พร้อมเลยล่ะแล้วก็ขอบคุณนะที่ช่วยฉันแล้วก็ locknas บุกด้วย ไปละบาย แล้วเราจะไปที่ไหนกันอ่ะ แอตแลนติซิตี้นี่มันใหญ่มากเลยเนี่ย มีที่ให้ search มากมายเลย แต่ถ้าแยกกันล่ะ สามารถไปทั่วเมือง แล้วก็บอกว่ามีใครแปลกๆหรือเปล่า ใช่ล่ะถ้าเราแยกกันแล้วก็เราจะต้องหาได้มากขึ้นแน่นอนเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเจคแล้วก็ฉันเนี่ย จะไปที่ Variable Design ไปดูที่นั่นนะ เจคจะไปหาชุดใหม่ใส่นะอ่าเนี่ยไปเดทกันดีกว่าเจคชุดเธอเนี่ยเหมือนมาจากดาวอื่นเลยนะก็ใช่ไง มาแล้ว เออมันก็ ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ก็จะดีนะถ้าเกิดฉันสามารถ มีชุดที่ฉัน ที่มันเหมาะกับฉันมากกว่านี้ งั้นฉันจะไปที่ร้านบะหมี่ที่อยู่ใน ที่อยู่อาศัยแล้วกันนะมันชื่อว่า Colossal Shop โอ้เพื่อไปหาข้อมูลเลยนะหาข้อมูลใช่เหรอ ทุกคนมีที่ที่อยากไปทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็ได้นะ แต่อย่าลืมว่าเรามาที่ทำไมน่ะ ฉันจะไปหาคุณป้าลูน่า แล้วก็บอกไปถามเธอว่ามีเธออยู่มานานแล้วเนี่ยน่าจะรู้เรื่องอยู่ แล้วลองที่บูจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนอ่ะ จะไปที่ Battle Theater ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราต้องไปเอาตั๋วล่ะที่จะไป ดูเธอ โอ้ดีแล้วเนี่ย พวกนายได้ช่วย ช่วยสนใจหน่อยได้ไหมว่าเรามาที่ทำไมเนี่ยเอาลูซี่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกเพราะเราเนี่ยเป็น แบบเป็นคนที่ผ่านศึกมาแล้ว เราก็ต้อง enjoy บ้างนะ เออก็ได้โอเคพร้อมแล้วแยกตัวกันดีกว่าแล้วก็ไปเจอที่ Atlantean Muse ที่พิพิธภัณฑ์ Atlantean นะถ้าได้ตั๋วแล้วคืออะไรถ้าได้ตั๋วแล้ว ก็มาตามหาพวกเรานะ เจ๊กไปกันเถอะ แย่ไปกัน บะหมี่รออยู่อ่า แหมพูดกันยาวๆเริ่มมาก็พูดกันยาวๆกันทีเดียวเชียว ไอโย ไปไหนดีนะ เข้าไปเลยแล้วกัน ตั๋วนี่คือตั๋วแบบ Battle Theater ใช่ไหม แล้วเข้าไปอ๋อนี่ไงมีแล้วนี่นะ Battle Theater นะครับ เราจะไปไหนกันเดีย แล้วก็ไม่รู้ โยโอ้คุยด้วยคนเลยเหรอ ตายคนเยอะด้วยพอเราเป็นตัวแบบนี้แล้วเราแบบรู้สึกแบบแปลกแยกเลยวะ เราแบบนี่เราเป็นใคร โอ้ มีคนถ้าเป็นเราไม่มีมอนตามหลังวะ ชาร์กป๊อตเอ้ย อ๋อเราเอามอนไปเก็บไว้นี่หว่าเราไปที่ดูดูเอ้ย อ้าวเฮ้ยเจอเจอมอน คิดต้น อ้าวชาร์กป๊อตอ้าวมาซะหน่อยตาเลยดีว่าชมอ่ะ ไปเลย Capture this แมว Wi-Fi นี่ มันเป็น kitten ผสมโทนแบบ เป็นแบบแมวเสียง น่าจะใช่นะครับ เฮ้ย ลูนายกายล่าง ไม่ใช่ทีมเราแท้ Get ticket เพื่อไปเป็น Theater โอเค ไหนดิกายล่าง เฮ้ย กลายเป็นทาก ลูเมโล นี่คืออะไรบ้านใหญ่ เราต้องไปหาบ้านของไอ้คนนั้นใช่ไหมเพื่อไปเอาตั๋วอะไรอย่างเนี่ย บ้านของคุณคนนั้นอะ ที่เราเจอ part ที่แล้วนะครับ นานจัด เดี๋ยวก่อนเราไปหา Doodle Center ไม่ใช่ Loomian Center เออ อยู่ไหนวะน่ะ อ๋อ นี่เหรอ Entertainment District อ๋อ เมื่อกี้คือ Living นี่นะ อันเนี้ย Entertainment นี่ไงใช่ป่ะ นี่ไง ชัดเจน ชัด เอ้ย มีคนออกมา เอามอนมา นี่ไง ชาร์กบอท โดโบโดโก ไม่ได้กลายร่างสักที อ่ามีหลอดยูริ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ แต่ทีมจะไม่ครบอยู่ดีว่ะ อืม แต่ผมว่าจะเอาตัวนี้ออกจากทีมนี่ใช่ป่ะ เออ ทีมมีแค่สี่ สี่ตัวตอนนี้ เอาชาร์กบอทมาใส่แล้วกันครับ เพื่อความหล่อเท่ ดูเซ่ อะไรนำดีวะ แล้วมันคือยิมอะไรเนี่ยนี่ ยิมน้ำเหรอ นี่แล้วกันนะครับ เอ้ยโหหลอดยูริก็วิวเยอะเกินอ่ะ ฟอกนำแล้วกันนะ คิดไม่ออก บอกไม่ถูก โอเคไหนเรามาดูลัคกี้นี่สิเห็นเขาเล่นกัน การพนัน สนับสนุนให้เด็กเล่นการพนันด้วยว่ะ มันแย่จริงเลย Lucky Wheel spin ไหม spin spin อ่า มา spin เลยล่ะ ว้าวนี่มัน บูธ การพนัน ไม่เอา มาพรุ่งนี้นะจ๊ะอ๋อมีคนสายฟ้าสายฟ้าด้วยว่ะ แหมแค่เนี้ย ไป ออก แล้วเนี่ยกบเทพอยู่ไหนอะมันมีกบเทพไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะบิ๊กบอล ซูเปอร์คืออะไร เข้าไป ไม่รู้ ไม่มีอะไร Come back soon ซูเปอร์นาฬิกา อาเขตนี่ไงที่เด็กเล่นการพนันกันเนี่ย ไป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 จับจับจับเด็กจับเด็ก ไหน เฮ้ย นี่ไงโดโบโดโก้เล่นเลย โอ้ เล่นยังไงอ๋อ มันคือ มันคือเกม Flappy Bird เล่นไง เออ นี่ไง ฮะ เฮ ฮะ โฮ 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 ฮะ เฮ ฮะ ฮะ เฮ ฮะ ฮะ เฮ ฮะ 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 เฮ เฮ ฮะ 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 เฮ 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 ฮะ เฮ ฮะ ฮะ โฮ เฮ เฮ ไปเลยโดโบโดโก้ ถึงจะไม่ได้พัฒนาร่าง เอาไม่ ได้สิบห้าติ๊ก โอ้โห จบเลย ออกดีกว่า เหมือนเดิมเนี่ยนี่ อันเนี้ย โอ้เกมอันนี้นี่หว่าเกมเรียงเพชร เกมเฮนไตนี่หว่านี้เออนี่ไง แต่ผมไม่ค่อยชินเกมแนวนี้เลยเพราะว่าผมอ่า เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเฮนไตนะครับ
บ้า
จะมาเล่นกี่ชาติเนี่ยครับออกเลย โอ้มันเพิ่มออกมาเล่นเรื่อยๆตลอดกาลเนี่ย โอเคครับ อันนี้อ่ะอ่าเล่นไม่ได้แล้วแลกอะไรได้ พุจี้ มีงงงงงพุจี้ บูนารี่คืออะไร ลูเมียนชื่อบูนารี่ ตัวอะไรวะเนี่ยมีสองพันได้ลูเมียนพิเศษครับ ข้างหลังมีไหมอ่ะ ไม่มีด้วย ช่างเขาแล้วกันไม่เอาเออ ไปดีกว่าการพนันทำให้เด็กติดคุกเอ้ยแล้วนี่คืออะไร เข้าไม่ได้เอา อ่านี่ไง theater นะครับ โยโย่นี่ อ่านี่ไงคุณ มีโชว์พิเศษมาที่ Battle Theater แล้ว มาดูการต่อสู้อันแสน elegant ที่ทุกคนจะมาสู้กันตอนนี้เหมือนว่าสามารถสู้กับใครก็ได้ชนะเลยเนี่ย อ้าวมาทำอะไรที่นี่ล่ะหนูจะไม่พุ่งเข้ามาที่ Battle Theater เลยใช่ไหมเนี่ยบอกเลยว่าไม่นานหรอกอันเนี้ยเนี่ยจะสู้ไหมล่ะอ้าว จะไม่ให้คำว่า no เป็นคำตอบไม่มีแต่ yes yes ก็ได้ ถ้าเกิดชนะจะได้จะให้ผ่านไปนะฮ่าฮ่าเธอเนี่ยจะต้องกลับไปที่ลูเมน ลูเมนเซ็นเตอร์แน่นอนเลยอ่ะเพราะว่าฉันเนี่ยชนะแน่เอาดิอะไรวะเอ่งแม่ง เวเว่นเอ้ยเวเลน เวเลน ควิกแบน ผู้ใช้ธาตุเหล็กงั้นเหรองั้นหรือ ครับผมเพิ่ม speed แต่ใช้ท่า Quick Punch ที่ ได้ตีก่อน ไหนใครจะได้กลับเข้าโรง กาดโรน ก็ชนะแพ้ต่อสู้อยู่ดีป่ะ นี่ไงออนล่างสาม ออกตัวเมื่อกี้อะแม็กแม็กเนตแม็กเนโซนเนี่ย พิกเพียน โอ้ลมหายใจไฟไฟไฟไหม้ โหแรง ต่อยไม่ตายเลยเราต้องกลับเราต้องกลับดูเดลเซ็นเตอร์จริงเนี่ยไม่ใช่ดูเดลสิ เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้โดโบโดโก้เรายัง เรายังเวลยี่สิบหกอ่ะยังใช้ไม่ได้อ่ะ อะไรดีวะ ในฮอกแล้วกัน เฮ้ย ครี ต้องเก็บจริงด้วย มาเลฟอก ต่อยทีนึงแล้วกันนะ ควิกแพน อ้าว อะไรวะ แล้วเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนมาใต้ โอ้สี่สิบ เดอะโบโดโก้สู้เขา ฮันดอฮันเดอร์ตัวอะไรวะ เปลี่ยนแล้วกัน ออกมาเลยขอออบซิเดียน ตัวที่เราจะเปลี่ยนแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนสักที ออกมา มัดสเปกเตอร์ คูณสี่เลยนะครับ เออไม่ไม่ผมไม่ใหม่นี่มันรับเสียงดีมากเลยตอนเนี้ยคือแบบเมื่อกี้น่าจะมีเสียงเก้าอี้นะ ขยับนี่ขยับหน่อยมีเสียงออกมาทันทีที่ผมตดแอบตดในไมค์ไม่ได้แล้วจบแล้วชีวิตเออ ทำไมมีแต่ท่าไฟวะพวกนี้ มัตตเปเตอร์ เมื่อไหร่จะกลายร่างว่าขอบเดียน ฮะ ไม่ต้องหาอะไรเองชนะเราไปตัวหนึ่ง หวังว่าฉันจะไม่ได้มาทำฉันไม่ได้ทำเพื่อสปอตไลท์หรอกนะ ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็นายจะต้องชนะ Battle Theater แน่นอนเลย อย่ายืนตรงนี้สิ ชนะแล้วเดี๋ยวก็ไปได้แล้ว เวลาเล่นน่ะหมดแล้วทำงานทำงานอะไรวะ ทำงานทำงานทำงาน เฮ้ย คุณครับ ผมเจอคนที่กำลังเดินทางไปสู่ Battle Theater อยากให้ผมทำอะไรไหม คิดคิดไว้อยู่แล้วแหละว่าเด็กนั่นน่ะต้องไปที่ Atlantean City มันจะต้องจ่าย สิ่งที่ทำให้ สิ่งที่ทำกับ เอช คิว ฐานของเรา แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนั้น เราต้องได้สิ่งที่เราเพื่อมาที่นี่เพื่ออยากจะได้มัน พลังพลังต่อคู่แข่งของเรา พลังแห่งหินติดเชื้อ ถ้าเด็กพวกนี้ มา ก่อปัญหากับแผนเราแล้วก็มันจะต้องมันต้องขอลองลองให้ขอโทษจับตาดูมันดีๆแล้วกัน อย่าให้มันรู้นะว่าเรามาที่นี่ ไม่มีสิ่งที่จะมาขัดขวางเราได้ แล้วก็ห้ามให้มันมาขัดเวลาให้เราใกล้จะได้พลังนั้นมา หลังจากที่เวลาผ่านมานาน ได้เลยครับท่าน เราจะผมจะดูมันต่อไป ถ้าเกิดมันพยายามจะขัดขวางคุณข้อ ทีมผมจะต้องหยุดมันได้แน่ ดีมาก ความผิดพลาดน่ะ ไม่ใช่ทางเลือกในเวลานี้หรอกนะ ฉันหวังในตัวนั้นนะเมลาดิน ลาก่อย ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังบอส เมลาดิน เอ็งเป็นใคร และกลุ่มไหนอะมันคือกลุ่มของด็อกเตอร์หวาดตาใช่ไหมโอ้แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะคะ ดูหน่อยสิ โอ้ใช่เลยคุณเอง ตาย เราต้อง <laughs> เราต้องวิ่งกลับจริงด้วยนะครับ ปีดปีดมีคนโทรหา เฮ้ locknas บูลูซี่มาแล้ว ลูซี่เอง ฉันเจอคุณป้าลูน่าล่ะ อยู่ที่อะไรเซนปาร์คอยู่ตอนนี้ มันอยู่ในวิ่งดิสทริกนะ ได้ ticket แล้วเหรอเนี่ยดีเลย ไปเรียกทุกคนมาเราจะไปที่พิพิธภัณฑ์กัน แล้วเจอกัน อ่า เราต้องไปพิพิธภัณฑ์ก่อนใช่ไหม ยังไปสู้ยิมไม่ได้ โอ้เศร้าใจ